นอนไม่หลับ คิดมาก วนเวียน ฟังคลิปนี้ก่อนนอน ในคืนนี้ที่ท้องฟ้ามืดสนิท ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ หลายคนคงกำลังนอนพลิกไปพลิกมาบนเตียง หลับตาแล้วก็ลืมตาอีก ความคิดต่างๆมันก็วนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุด บางคนกังวลเรื่องงาน บางคนเป็นทุกข์เรื่องความรัก บางคนกำลังคิดถึงอดีตที่ผ่านมา หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง วันนี้ขอเชิญทุกคนมานั่งหรือนอนให้สบาย ผ่อนคลายกายและใจไปกับเรื่องราวทางธรรมะ ที่จะช่วยให้ใจเราสงบ ช่วยให้หลับง่ายขึ้น และตื่นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยความสดชื่นกายสบายใจ ทำไมเราถึงนอนไม่หลับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมยิ่งอยากหลับกลับยิ่งหลับไม่ลง ยิ่งบังคับตัวเองให้หลับความคิดกลับยิ่งมากขึ้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใจของเรานั้นไม่เคยหยุดนิ่ง มันเหมือนลิงที่กระโดดโลดเต้นไปมาบนกิ่งไม้ ไม่เคยอยู่นิ่งเลยแม้แต่ชั่วขณะเดียว ใจของเราก็เช่นกัน มันชอบคิดไปเรื่อยเปื่อย คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า คิดถึงคำพูดที่ใครพูดมา คิดว่าเราตอบไปดีหรือเปล่า คิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง คิดว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรต้องทำบ้าง คิดไปเรื่อยๆ จนลืมไปเสียว่า ตอนนี้เราควรจะพักผ่อน พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการยึดติดกับความคิด เรายึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว เรากังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิด แล้วลืมอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขอยู่เฉพาะหน้า ลมหายใจคือของขวัญที่ล้ำค่า ตอนนี้ขอให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ ลองสัมผัสลมหายใจที่เข้าออกผ่านจมูกของเรา นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้ทำ เรียกว่าอานาปานสติ หรือการระลึกรู้ลมหายใจ ลมหายใจเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลา ตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งเราจะจากโลกนี้ไป มันไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย มันเป็นของขวัญที่ชีวิตมอบให้เราทุกวินาที แต่เรากลับมักจะลืมมัน ลืมที่จะขอบคุณมัน ลืมที่จะใส่ใจมัน เมื่อเรารู้สึกว่าความคิดมันวนเวียน ให้เรากลับมาสนใจลมหายใจ หายใจเข้า เราก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก เราก็รู้ว่ากำลังหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเร่งรีบ แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วสังเกตมันอย่างอ่อนโยน ขณะที่เราสนใจลมหายใจ ใจของเราก็จะค่อยๆสงบลง เหมือนคลื่นในทะเลที่ค่อยๆนิ่งลง น้ำที่ขุ่นมัวก็จะค่อยๆใสขึ้น จนเราสามารถมองเห็นก้นทะเลได้ ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อมันสงบ เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ปล่อยวางความคิดที่ผ่านมา หลายคนคงกำลังคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่พอใจ มีคนพูดจาทำให้เราไม่สบายใจ หรือมีเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็เลยนอนคิดซ้ำคิดซาก คิดไปคิดมาว่าน่าจะทำอย่างนั้น น่าจะพูดอย่างนี้ จนลืมไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า อดีตมันผ่านไปแล้ว ไม่ว่าเราจะคิดยังไงก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ การคิดซ้ำคิดซากเรื่องในอดีต มันก็เหมือนการหมุนเครื่องซักผ้าเรื่อยๆ โดยไม่มีน้ำยาซักผ้า ผ้าก็จะไม่สะอาดขึ้น แถมยังทำให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้นอีก สิ่งที่เราควรทำคือเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา ถ้ามีข้อผิดพลาด เราก็รับรู้มัน แล้วตั้งใจว่าจะไม่ทำผิดแบบเดิมอีก แค่นั้นก็พอ ไม่ต้องนำมาบดเคี้ยวซ้ำซากจนใจเราเจ็บปวด ให้ลองจินตนาการว่าความคิดเหล่านั้นเป็นเหมือนใบไม้ที่ลอยมาตามสายน้ำ เราอยู่ริมฝั่ง เราเห็นใบไม้ลอยมา เราก็แค่มองมันผ่านไป ไม่ต้องกระโดดลงไปจับมัน ไม่ต้องว่ายน้ำไปตามมัน แค่ปล่อยให้มันลอยผ่านไป ความคิดก็เหมือนกัน มันมาเราก็รับรู้และปล่อยมันไป ไม่ต้องไปยึดติด
ไม่ต้องกังวลกับอนาคต นอกจากอดีตแล้ว สิ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับอีกอย่างหนึ่งคือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เรากังวลว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง ปีหน้าจะเป็นยังไง เรากลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีขึ้นกลัว ว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่เรารัก พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า อนาคตยังไม่มาถึง มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างที่เรากังวล หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ การกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มันก็เหมือนการแบกกระเป๋าหนักๆไว้บนหัว ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเดินทางไปไหน แบกไว้ทำไม มันก็แค่ทำให้เราเหนื่อยโดยใช้เหตุ สิ่งที่เราควรทำคือ เตรียมตัวให้ดีที่สุดในปัจจุบัน ทำสิ่งที่ควรทำในวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็วางใจไว้กับกระบวนการของชีวิต พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเรื่องกฎแห่งกรรม ถ้าเราทำดี พูดดี คิดดี ผลที่ดีก็จะตามมา ไม่เร็วก็ช้า ให้ลองนึกภาพว่าเราเป็นชาวนาที่หว่านเมล็ดข้าวลงไปในนา เราก็แค่หว่านเมล็ดให้ดี รดน้ำให้พอดี ดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็วางใจว่าต้นข้าวจะงอกงามขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน เราไม่จำเป็นต้องคอยกังวลทุกวินาทีว่าต้นข้าวจะงอกหรือเปล่า จะโตไหม จะได้ผลผลิตดีไหม เพราะถ้าเรากังวลมากเกินไป มันก็ไม่ได้ทำให้ต้นข้าวโตเร็วขึ้น แต่กลับทำให้เราเหนื่อยใจเปล่าๆ ยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ หลายครั้งที่เรานอนไม่หลับ เพราะเราไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เราอยากให้ชีวิตเป็นไปตามที่เราคิด เราอยากให้คนอื่นเป็นไปตามที่เราต้องการ เราอยากให้สถานการณ์เป็นไปตามที่เราปรารถนา แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น ชีวิตมีทางของมัน คนอื่นมีทางของเขา สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเรื่องสามัญลักษณะของชีวิต นั่นคือ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ถาวร ความสุขที่เรามีวันนี้ มันอาจจะหายไปในวันพรุ่งนี้ ความทุกข์ที่เรามีวันนี้ มันก็จะผ่านไปเหมือนกัน เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้ เราก็จะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป เราจะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องดิ้นรนต่อสู้กับมันจนใจเราเหนื่อย เหมือนการว่ายน้ำในแม่น้ำ ถ้าเราว่ายสวนกระแสน้ำ เราก็จะเหนื่อยมาก แต่ถ้าเราว่ายไปตามกระแสน้ำ ในขณะที่ควบคุมทิศทางของเราเอง เราก็จะใช้แรงน้อยลง และไปถึงจุดหมายได้อย่างสบาย การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้หรือไม่พยายาม แต่มันหมายความว่าเรารับรู้ความเป็นจริง แล้วทำสิ่งที่ทำได้อย่างดีที่สุด โดยไม่ทรมานใจตัวเองกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ความกรุณาต่อตัวเอง หลายคนนอนไม่หลับ เพราะคิดมากเกี่ยวกับความผิดพลาดของตัวเอง ตำหนิตัวเองว่าทำไมถึงทำไม่ดี ทำไมถึงพูดแบบนั้น ทำไมถึงไม่ฉลาดเหมือนคนอื่น เรากดดันตัวเองจนใจเราบอบช้ำ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเรื่องเมตตา หรือความรักความปรารถนาดี เราควรมีเมตตาต่อตัวเอง เหมือนกับที่เรามีเมตตาต่อคนที่เรารัก ถ้าลูกของเราทำผิดพลาด เราก็จะให้อภัย เราก็จะปลอบใจ เราก็จะให้กำลังใจ แล้วทำไมเรากลับไม่ทำแบบนั้นกับตัวเองล่ะ เราเป็นมนุษย์ เราทำผิดพลาดได้ นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องใช้เวลาหลายชาติหลายภพในการสั่งสมบารมีกว่าจะบรรลุธรรม เราก็กำลังเรียนรู้เหมือนกัน เราก็กำลังพัฒนาตัวเองไปทีละก้าว ขอให้ทุกคนลองพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยนว่า เป็นไปได้ที่ฉันจะทำผิดพลาด เป็นเรื่องปกติที่ฉันไม่สมบูรณ์แบบ ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น และฉันจะพัฒนาตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อย ลองพูดประโยคนี้ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ากำลังตำหนิตัวเอง
ความขัดแย้งกับคนอื่น บางคนนอนไม่หลับ เพราะมีความขัดแย้งกับคนอื่น โกรธคนโน้น ไม่พอใจคนนี้ คิดไปคิดมาว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนั้น ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ เราก็เลยนอนหลับไม่สนิท ใจก็ไม่สบาย พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ความโกรธเป็นเหมือนถ่านไฟที่ร้อนแรง ถ้าเราหยิบมันขึ้นมาเพื่อจะขว้างใส่คนอื่น คนแรกที่ถูกไหม้ก็คือตัวเราเอง ความโกรธไม่ได้ทำร้ายคนที่เราโกรธเท่าไหร่ แต่กลับทำร้ายตัวเราเองมากกว่า มันทำให้เรานอนไม่หลับ กินไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่มีสมาธิ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ หรือว่าเราจะปล่อยให้เขาทำร้ายเราอีก แต่มันหมายความว่าเราปล่อยวางความโกรธความเกลียดชัง เพื่อที่เราจะได้มีสันติสุขในใจ การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง ลองนึกภาพว่าเรากำลังแบกกระเป๋าหนักๆไว้ตลอดเวลา กระเป๋านั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บแค้น ความไม่พอใจ มันหนักมาก มันทำให้เราเดินไม่ไหว การให้อภัยก็เหมือนการวางกระเป๋าลง เราจะรู้สึกเบาใจขึ้นมาทันที เราจะเดินได้คล่องตัวขึ้น ชีวิตเราก็จะสดใสขึ้น การอยู่กับปัจจุบันขณะ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนนี้ทุกคนกำลังนอนอยู่บนเตียงที่นุ่มสบาย มีหมอนรองหัว มีผ้าห่มอบอุ่น อากาศเย็นสบายหรืออบอุ่นพอดี ตอนนี้เราปลอดภัย เราอยู่ในที่พักพิง ไม่มีอันตรายใดๆ ลองสัมผัสความนุ่มของเตียง สัมผัสความนุ่มของหมอน สัมผัสความอบอุ่นของผ้าห่ม ฟังเสียงลมหายใจของเราเอง ฟังเสียงรอบตัว อาจจะเป็นเสียงจิ้งหรีดร้อง เสียงลมพัด เสียงรถวิ่งผ่านไปไกลๆ ทุกเสียงล้วนเป็นเสียงของชีวิต เป็นเสียงของความเป็นอยู่ในปัจจุบันขณะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลวร้ายขึ้นขึ้น สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรากังวล มันอยู่ในความคิดของเราเท่านั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงในตอนนี้ ถ้าเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เราจะพบว่าตอนนี้ชีวิตเราก็โอเคอยู่ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบใจของเราที่วุ่นวายไปกับความคิด กับน้ำในแก้วที่มีตะกอนลอยอยู่ ถ้าเราเขย่าแก้วไปเรื่อยๆ น้ำก็จะขุ่นตลอดเวลา แต่ถ้าเราหยุดเขย่า ตั้งแก้วไว้นิ่งๆ ตะกอนก็จะตกลงไปข้างล่าง น้ำก็จะใสขึ้น เราจะมองเห็นได้ชัดเจนว่าในแก้วมีอะไรบ้าง ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าเราหยุดคิดมากคิดเยอะ หยุดวิตกกังวล กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ใจของเราก็จะสงบ เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น พลังของความกตัญญู ก่อนนอนในแต่ละคืน ให้เราลองนึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นอาหารมื้อเช้าที่อร่อย คนที่ยิ้มให้เรา เพลงที่ชอบดังขึ้นมาในรถ ท้องฟ้าสวยในช่วงเย็น หรือแค่ที่เรามีที่นอนอบอุ่นในคืนนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้มีความกตัญญู รู้จักขอบคุณในสิ่งที่เรามีมากกว่าจะไปเสียใจกับสิ่งที่เราไม่มี เมื่อเราฝึกนับสิ่งดีๆที่เรามี ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความกังวลต่างๆก็จะค่อยๆจางหายไป ลองนึกถึงคนที่เรารัก คนที่ห่วงใยเรา พ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรา เพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างเรา สัตว์เลี้ยงที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข ครูอาจารย์ที่สอนเราให้มีความรู้ แม้แต่คนแปลกหน้าที่ขับรถระวังเรา คนที่ปลูกข้าวให้เรากิน คนที่ทำงานทำให้เราได้มีน้ำมีไฟใช้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ มีคนมากมายที่ช่วยเรา อาจจะโดยตรงหรือโดยอ้อม เมื่อเรานึกถึงเรื่องนี้ ใจของเราก็จะอบอุ่น จะรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ และโลกใบนี้มากขึ้น ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกว่าเราต้องต่อสู้กับทุกอย่างคนเดียว มันก็จะค่อยๆหายไป
การภาวนาเมตตา พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้เจริญเมตตา หรือความรักความปรารถนาดีต่อตัวเองและผู้อื่น การเจริญเมตตาก่อนนอนจะช่วยให้ใจเราอ่อนโยน ผ่อนคลาย และหลับสบาย ขอให้ทุกคนลองท่องคำภาวนาเมตตาในใจ ขอให้ตัวฉันจงมีความสุข ปราศจากทุกภัย ปราศจากเวรภัย ปราศจากความเบียดเบียนทั้งปวง จงดูแลตนอย่างมีความสุข ลองจินตนาการดูว่ามีแสงสีขาวอบอุ่นล้อมรอบตัวเรา แสงนั้นเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ความปลอดภัย มันห้อมล้อมเรา ปกป้องเรา ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย จากนั้นให้ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังคนที่เรารัก ขอให้คนที่ฉันรักจงมีความสุข ปราศจากทุกภัย ปราศจากเวรภัย ปราศจากความเบียดเบียนทั้งปวง จงดูแลตนอย่างมีความสุข นึกถึงหน้าตายิ้มแย้มของเขา ความดีของเขา และส่งความรักความปรารถนาดีไปให้เขา จากนั้นให้ขยายความรักความปรารถนาดีออกไปยังคนที่เรารู้จัก เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน คนที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกคนที่ฉันรู้จักจงมีความสุข ปราศจากทุกภัย จากนั้นให้ส่งความรักความปรารถนาดีไปยังคนที่เราไม่ชอบ คนที่เราขัดแย้งด้วย นี่อาจจะยากหน่อย แต่ให้ลองนึกว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา เขาก็อยากมีความสุข เขาก็มีความทุกข์ของเขา ขอให้เขาจงมีความสุข ปราศจากทุกข์ภัย สุดท้ายให้ขยายความรักความปรารถนาดีออกไปยังสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ปราศจากทุกข์ภัย ปราศจากเวรภัย ปราศจากความเบียดเบียนทั้งปวง จงดูแลตนอย่างมีความสุข
เมื่อเราเจริญเมตตา ใจของเราจะเบิกบาน เป็นสุข เต็มไปด้วยพลังบวก ความคิดเชิงลบต่างๆ ก็จะไม่มีที่ยืนในใจของเรา เราจะหลับง่ายขึ้นและหลับสนิทขึ้น การผ่อนคลายร่างกาย นอกจากผ่อนคลายใจแล้ว เราก็ต้องผ่อนคลายร่างกายด้วย ตอนนี้ให้ทุกคนสังเกตร่างกายของตัวเอง อาจจะมีบางส่วนที่ยังตึงอยู่ อาจจะเป็นหัวไหล่ คอ หรือหน้าผาก ให้เริ่มผ่อนคลายจากหัวเท้า หายใจเข้าลึกๆ แล้วพยายามผ่อนคลายนิ้วเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า รู้สึกถึงความหนักของเท้า รู้สึกว่ามันหย่อนลงไปกับเตียง ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแม้แต่น้อย จากนั้นค่อยๆขยับขึ้นมาที่ขา ผ่อนคลายน่อง เข่า ต้นขา รู้สึกว่าขาทั้งสองข้างหนักลง จมลงไปกับเตียง จากนั้นก็ผ่อนคลายสะโพก หน้าท้อง หลัง อก หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ รู้สึกว่าท้องขยับขึ้นลงตามลมหายใจ ส่วนอื่นๆของลำตัวก็ผ่อนคลาย ทิ้งน้ำหนักลงไปกับเตียงทั้งหมด จากนั้นก็ผ่อนคลายไหล่ คอ ผ่อนคลายแขน ข้อมือ นิ้วมือ ปล่อยให้แขนทั้งสองข้างวางอยู่อย่างสบาย ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายก็ผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายกรามที่อาจจะกัดฟันแน่นอยู่ ผ่อนคลายลิ้น ผ่อนคลายแก้ม หน้าผาก รอบดวงตา ให้ทุกส่วนของใบหน้านิ่มนวล ผ่อนคลาย เมื่อร่างกายทั้งหมดผ่อนคลาย ใจของเราก็จะผ่อนคลายตาม เพราะร่างกายกับใจมันเชื่อมโยงกันอยู่ เมื่อร่างกายสบาย ใจก็จะสบายตาม
การนับลมหายใจ ถ้าความคิดยังวนเวียนอยู่ ให้เราลองใช้เทคนิคการนับลมหายใจ หายใจเข้า นับในใจว่า หนึ่ง หายใจออก หายใจเข้า นับว่า สอง หายใจออก หายใจเข้า นับว่า สาม หายใจออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ แล้วเริ่มนับใหม่จากหนึ่ง ถ้าระหว่างนับ เราลืมไปว่านับถึงเลขอะไรแล้ว หรือมีความคิดอื่นเข้ามา ไม่ต้องโกรธตัวเอง แค่รับรู้ว่าใจหลุดไป แล้วค่อยๆพามันกลับมาที่ลมหายใจ เริ่มนับใหม่จากหนึ่งอีกครั้ง นี่เป็นการฝึกสมาธิ การฝึกให้ใจอยู่กับสิ่งเดียว เมื่อใจอยู่กับลมหายใจ มันก็ไม่มีที่ไปคิดเรื่องอื่น ความคิดวนเวียนต่างๆ ก็จะค่อยๆหายไป พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า การฝึกสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมาก มันช่วยให้ใจเรามั่นคง สงบ ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆ และเมื่อใจสงบ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ทุกอย่างจะผ่านไป
ท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราคือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความทุกข์ที่เรามีในวันนี้มันก็จะผ่านไป ความคิดที่วนเวียนในคืนนี้มันก็จะจางหายไป เช้าวันพรุ่งนี้ที่ตื่นขึ้นมา ทุกอย่างจะรู้สึกดีขึ้น เบาใจขึ้น ไม่ว่าเราจะกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหน ก็จงเชื่อมั่นว่ามันจะผ่านไป เหมือนกับเมื่อมีพายุ แม้จะดูน่ากลัวสักแค่ไหน สักพักก็จะสงบลง ท้องฟ้าก็จะโปร่งใสอีกครั้ง ดวงอาทิตย์ก็จะส่องแสงอีกครั้ง ชีวิตเป็นเหมือนคลื่นในทะเล มีขึ้นมีลง มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง แต่ลึกๆลงไปใต้ผิวน้ำ ทะเลก็ยังนิ่งสงบอยู่เสมอ ภายในตัวเราก็มีความสงบที่แท้จริงอยู่เหมือนกัน แม้ว่าภายนอกจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น แต่ภายในใจเรา เรามีที่ยึดมั่นที่แท้จริง นั่นคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เมื่อตื่นขึ้นมา ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง แล้วยิ้มให้กับตัวเอง รู้สึกขอบคุณที่ได้มีอีกวันหนึ่งในชีวิต อีกวันหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้ทำความดี ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือไม่ ให้เรารับมันด้วยใจที่สงบ ด้วยปัญญา ด้วยความเมตตากรุณา จงจำไว้ว่า เราไม่ได้เดินทางคนเดียว มีพระพุทธเจ้าที่เป็นครูเป็นแบบอย่าง มีธรรมะที่เป็นเครื่องนำทาง มีคนดีๆมากมายที่พร้อมจะช่วยเรา ตอนนี้ขอให้ทุกคนปิดตา หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นของผ้าห่ม ความนุ่มของหมอน ความสบายของร่างกาย ขอให้ทุกคนมีความสุข ปราศจากทุกภัย ปราศจากเวรภัย ปราศจากความเบียดเบียนทั้งปวง จงดูแลตนอย่างมีความสุข ขอให้ทุกคนหลับสนิท พักผ่อนอย่างเต็มที่ ฝันดี และตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยความสดชื่น เปี่ยมพลัง พร้อมที่จะเผชิญกับชีวิตด้วยรอยยิ้ม ขอให้ทุกคนมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต มีความเมตตากรุณาต่อตัวเองและผู้อื่น มีความอดทนในยามลำบาก และมีความกตัญญูในยามที่มีความสุข ขอให้ความสว่างแห่งธรรมะส่องทางให้กับชีวิตของทุกคน ขอให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พบแต่ความสุข ความสงบ และความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต หากคืนใดที่นอนไม่หลับอีก ก็ให้กลับมาฟังคลิปนี้ กลับมาหายใจ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาหาความสงบในใจตัวเอง เพราะนั่นคือที่พึ่งที่แท้จริง